ช่วงที่ หนึ่ง โพชฌงค์ 7 องค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หลาย ๆ ท่านอาจเคยมีคำถามสำคัญที่ชวนขบคิดเกิดขึ้นในใจว่า อะไรคือความจริงสูงสุดของชีวิต และจะดับทุกข์ที่มีอยู่ในใจได้อย่างไร คำตอบของคำถามเหล่านี้ได้ถูกค้นพบโดยพระพุทธเจ้ากว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่เปรียบเสมือนกุญแจสำคัญ ไขไปสู่เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ที่แท้จริง หลักการนี้ถูกเรียกขานว่า โพชฌงค์ 7 หรือที่แปลว่า องค์แห่งการตรัสรู้ ซึ่งเป็นองค์ธรรมที่สำคัญและเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า โพชฌงค์ 7 ไม่เพียงเป็นแค่หลักธรรม แต่คือวิถีทางที่นำไปสู่การบรรลุธรรม เป็นเครื่องมือที่ช่วยฝึกฝนจิตใจ ให้เกิดปัญญาและหลุดพ้นจากพันธนาการของความทุกข์ทั้งปวง โพชฌงค์ 7 ประกอบด้วยองค์ประกอบ เจ็ด ประการที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่แค่การปฏิบัติตามทีละขั้น แต่เป็นการผสมผสานและเติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างลงตัว ตั้งแต่การสร้างสติที่มั่นคง ไปจนถึงการปล่อยวางอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเปรียบได้กับการเดินทางจากจุดเริ่มต้นสู่จุดหมายปลายทางอย่างมีสติและปัญญา โพชฌงค์ เจ็ด จึงเป็นเสมือนแผนที่ชีวิตที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้แก่มนุษย์ทุกคน เพื่อนำทางให้เราสามารถมองเห็นความจริงของโลกและชีวิตได้อย่างแจ่มแจ้ง นำไปสู่การวางเฉยในสิ่งที่ไม่เที่ยง และไม่ยึดติดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการดับทุกข์อย่างยั่งยืน และเป็นเหตุผลว่าทำไม พระพุทธองค์จึงตรัสว่า โพชฌงค์คือหัวใจของการตรัสรู้นั่นเอง ช่วงที่ สอง ความสำคัญของโพชฌงค์ เจ็ด ต่อการดับทุกข์ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและแรงกดดันทางจิตใจ โพชฌงค์ เจ็ด กลายเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราได้สัมผัสกับความสงบภายในได้อย่างแท้จริง เพราะทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นจากภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากภายในจิตใจของเราเองที่เข้าไปยึดติดและปรุงแต่งสิ่งต่างๆ โพชฌงค์ เจ็ด จึงเข้ามาทำหน้าที่เป็นยาแก้พิษที่ช่วยชำระล้างจิตใจของเราให้สะอาดและบริสุทธิ์ การฝึกฝนโพชฌงค์ เจ็ด จะช่วยให้เราเข้าถึงสภาวะจิตที่ตื่นรู้อยู่เสมอ ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นก็ตาม เราจะสามารถรับมือกับทุกสิ่งได้อย่างมีสติและปัญญา โดยไม่ปล่อยให้ความทุกข์เข้าครอบงำจิตใจอีกต่อไป การใช้ชีวิตอยู่บนหลักการนี้จะช่วยให้เราสร้างสมดุลให้กับจิตใจ และพัฒนาปัญญาให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งก้าวข้ามความทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ที่สุดแล้ว โพชฌงค์ เจ็ด คือศาสตร์แห่งการพัฒนาจิตที่ไม่เคยล้าสมัย เป็นหลักการสากลที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกคน ทุกศาสนา และทุกยุคสมัย เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสุข และมีปัญญาอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต่างแสวงหามาโดยตลอดนั่นเอง
ช่วงที่ สาม องค์ธรรมทั้ง เจ็ด และการทำงานของโพชฌงค์ หลังจากที่เราทำความเข้าใจถึงแก่นแท้และความสำคัญของโพชฌงค์ 7 กันไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงองค์ประกอบแต่ละข้อ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า โพชฌงค์ทั้ง เจ็ด นั้นทำงานร่วมกันอย่างไร และจะสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง โพชฌงค์ทั้ง เจ็ด นี้ไม่ได้เป็นเพียงหลักธรรมที่ต้องท่องจำ แต่เป็นเครื่องมือที่มีชีวิตชีวา ซึ่งสามารถฝึกฝนและพัฒนาให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราได้ตลอดเวลา สติ เสาหลักแห่งการตื่นรู้ เริ่มต้นด้วยสติ ซึ่งถือเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุด เปรียบเสมือนเสาหลักของบ้านที่ช่วยค้ำจุนจิตใจให้ตั้งมั่น การมีสติคือการระลึกรู้และอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง การรับประทานอาหาร หรือแม้กระทั่งการพูดคุยกับผู้อื่น การฝึกสติในชีวิตประจำวันเช่น การจดจ่ออยู่กับการหายใจเข้าออก หรือการรับรู้ถึงรสชาติของอาหารแต่ละคำ หรือการฟังคู่สนทนาอย่างตั้งใจ จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความคิดฟุ้งซ่านในอดีตและอนาคต และสามารถมองเห็นความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ ได้อย่างแจ่มแจ้ง ธรรมวิจยะ การวิเคราะห์และใคร่ครวญในธรรมะและสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว การพิจารณาปัญหาในชีวิต ด้วยใจที่เป็นกลางและมีสติ เช่น เมื่อเราประสบกับความล้มเหลว แทนที่จะจมอยู่กับความเศร้า เรากลับใช้ปัญญาพิจารณาว่า อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของความผิดพลาดนั้น และจะเรียนรู้จากมันได้อย่างไร การฝึกธรรมวิจยะ จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่มองจากมุมมองที่เราอยากจะเห็นเท่านั้น วิริยะ พลังขับเคลื่อนแห่งความเพียร เมื่อเรามองเห็นความจริงแล้ว สิ่งที่จะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ คือวิริยะ หรือความเพียรพยายามที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ วิริยะไม่ใช่แค่การทำงานหนัก แต่คือการใช้ความพยายามอย่างชาญฉลาด เช่น เมื่อเราล้มเหลวในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป แทนที่จะท้อแท้และยอมแพ้ไปอย่างง่าย เรากลับลุกขึ้นมาใหม่ด้วยความมุ่งมั่น และใช้บทเรียนที่ได้รับมาเป็นแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ปีติ ความอิ่มเอมใจในความดี เมื่อเรามีความเพียรอย่างถูกต้อง ความดีงามที่ได้จากการกระทำจะนำไปสู่ปีติ หรือความอิ่มเอมใจ และความปลาบปลื้มที่เกิดขึ้นจากภายใน เป็นความสุขที่ละเอียดอ่อน ซึ่งไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก เช่น การที่เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้สำเร็จ หรือการที่เราสามารถเอาชนะกิเลสในใจของตัวเองได้ ความรู้สึกปีติที่เกิดขึ้นนี้ จะเป็นเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจให้ชุ่มชื่น และเป็นกำลังใจให้เราเดินหน้าต่อไปในเส้นทางที่ถูกต้อง ปัสสัทธิ ความสงบเย็นแห่งจิต เมื่อจิตใจเต็มไปด้วยปีติแล้ว สภาวะที่ตามมาคือปัสสัทธิ หรือความสงบกายและใจ เมื่อจิตใจของเราสงบลง ความฟุ้งซ่านและความเครียดก็จะลดลงไปโดยธรรมชาติ การฝึกปัสสัทธิในชีวิตประจำวันเช่น เมื่อเราโกรธหรือหงุดหงิด แทนที่จะแสดงอารมณ์ออกมาอย่างรุนแรง เรากลับเลือกที่จะหยุดพักและหายใจเข้าออกลึกๆ เพื่อให้จิตใจกลับมาสู่ความสงบ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป สมาธิ การจดจ่อที่มั่นคง เมื่อจิตใจสงบแล้ว ความสามารถในการจดจ่อก็เพิ่มขึ้น ซึ่งเรียกว่าสมาธิ หรือการตั้งมั่นแห่งจิต สมาธิไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการจดจ่อในทุกสิ่งที่ทำอย่างแน่วแน่และมีประสิทธิภาพ เช่น การทำงานที่ต้องใช้ความคิดอย่างลึกซึ้ง หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การมีสมาธิจะช่วยให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ และบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว อุเบกขา หรือการวางใจเป็นกลางอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม อุเบกขาไม่ใช่การเพิกเฉยต่อปัญหา แต่เป็นการมองเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง และปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราได้อย่างสมบูรณ์ เช่นเมื่อมีคนมาพูดจาให้ร้ายเรา แทนที่จะไปโกรธหรือตอบโต้ เรากลับเลือกที่จะทำความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งนั้น และปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่จำเป็นลงไปได้อย่างสมบูรณ์ องค์ธรรมทั้งเจ็ดนี้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและเป็นวงจร เมื่อฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุข และเต็มไปด้วยปัญญาอย่างแท้จริง
ช่วงที่ สี่ การปรับสมดุลจิต ตึง หย่อน ในชีวิตประจำวัน ในช่วงที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ถึงองค์ประกอบแต่ละข้อของโพชฌงค์เจ็ดไปแล้ว แต่ประโยชน์สูงสุดของหลักธรรมนี้ ไม่ได้อยู่แค่เพียงการทำความเข้าใจเชิงทฤษฎี หากแต่เป็นสูตรสมดุลจิต ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อจัดการกับอารมณ์ และสภาวะจิตใจที่ผันผวน ในชีวิตจริง จิตใจของเรามักจะแกว่งไปมาระหว่างความรู้สึกตึงและหย่อน เมื่อใจตึงเกินไป เรามักเผชิญกับความเครียด ความวิตกกังวล และความกระสับกระส่าย ซึ่งเกิดจากการใช้ความคิดมากเกินไป หรือการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนขาดความผ่อนคลาย ในสภาวะเช่นนี้ โพชฌงค์จะแนะนำให้เราน้อมจิตไปสู่หลักธรรมในกลุ่มที่ช่วยให้สงบ และผ่อนคลาย ได้แก่ ปัสสัทธิ ความสงบกายสงบใจ สมาธิ สมาธิอันตั้งมั่น และอุเบกขา การวางจิตเป็นกลาง การฝึกสติแบบง่ายๆ เช่น การกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ หรือการรับรู้ความรู้สึกของร่างกายอย่างเป็นกลาง จะช่วยคลายความตึงเครียด และทำให้จิตใจกลับมาสู่ความสงบได้
ในทางกลับกัน เมื่อใจหย่อนเกินไป เราอาจรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ เฉื่อยชา หรือขาดแรงบันดาลใจ สภาวะนี้เป็นผลมาจากการขาดพลังงานทางจิตใจ และขาดเป้าหมายที่ชัดเจน ในสถานการณ์เช่นนี้ โพชฌงค์จะแนะนำให้เรากระตุ้นจิตด้วยองค์ประกอบที่ช่วยปลุกเร้า ได้แก่ วิริยะ ความเพียรที่ถูกต้อง และปีติ ความอิ่มเอมใจจากภายใน การเริ่มทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่สร้างความสำเร็จ หรือการค้นหาสิ่งที่ทำให้เกิดปีติ เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การชื่นชมความงามของธรรมชาติ หรือการระลึกถึงความดีงามที่เคยทำ จะช่วยเติมพลังให้จิตใจกลับมามีความกระตือรือร้น และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง การใช้โพชฌงค์จิตจึงไม่ใช่การทำตามลำดับอย่างตายตัว แต่เป็นการรู้จักใช้หลักธรรมแต่ละข้ออย่างยืดหยุ่น ประหนึ่งแพทย์ที่รู้จักวินิจฉัยอาการของคนไข้ และเลือกยาที่เหมาะสมกับโรค เมื่อจิตใจอ่อนล้า ก็ใช้ยาที่ช่วยกระตุ้น เมื่อจิตใจวุ่นวาย ก็ใช้ยาที่ช่วยสงบ การฝึกฝนโพชฌงค์เจ็ดอย่างสม่ำเสมอจึงเปรียบได้กับการบริหารสมดุล ให้กับจิตใจของเราอยู่เสมอ ไม่ให้เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป ช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความทุกข์ หรือติดอยู่ในความสุข จนขาดการเจริญปัญญา แต่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในความพอดี และพร้อมที่จะรับมือกับทุกสภาวะที่เกิดขึ้น ได้อย่างมีสติและปัญญา
ช่วงที่ ห้า โพชฌงค์เจ็ด มรดกแห่งปัญญาที่เข้าถึงได้ทุกคน จากการเดินทางทำความเข้าใจโพชฌงค์เจ็ด เราได้เห็นแล้วว่าหลักธรรมนี้ คือศาสตร์แห่งการฝึกจิตที่ลุ่มลึก และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในทุกมิติของชีวิต แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้ในตอนท้ายนี้คือ โพชฌงค์เจ็ดไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นหลักธรรมที่สงวนไว้สำหรับผู้ที่อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์เท่านั้น แต่คือเครื่องมือแห่งปัญญา ที่พระพุทธองค์ทรงมอบไว้ให้แก่มนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียม โพชฌงค์เจ็ดเปรียบเสมือนแผนที่นำทางชีวิต ที่ชี้ให้เห็นเส้นทางสู่ความสงบสุข และความสมดุลทางจิตใจ แม้เราจะเป็นเพียงคนธรรมดาที่ต้องเผชิญกับความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือแรงกดดันต่างๆ เราก็สามารถนำหลักการของโพชฌงค์มาปรับใช้ได้เสมอ เมื่อเผชิญกับความเครียด เราอาจเริ่มต้นด้วยการฝึกสติ เพื่อรับรู้ความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้น โดยไม่ปล่อยให้มันครอบงำ เมื่อต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญ เราใช้ธรรมวิจยะเพื่อพิจารณาข้อมูลและเหตุผลอย่างรอบด้าน เมื่อประสบความท้อแท้ เราปลุกวิริยะ หรือความเพียรที่ถูกต้อง เพื่อก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง เมื่อประสบความสำเร็จ เราจะใช้อุเบกขาเพื่อวางใจให้เป็นกลาง ไม่หลงระเริงไปกับความสำเร็จนั้น การปฏิบัติโพชฌงค์จึงเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป ไม่จำเป็นต้องละทิ้งภาระหน้าที่ทางโลก แต่เป็นการพัฒนาจิตสำนึกให้เราสามารถใช้ชีวิตท่ามกลางโลกได้อย่างมีสติ มีปัญญา และไม่หวั่นไหว ท้ายที่สุดแล้ว โพชฌงค์เจ็ดคือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพในตัวเราทุกคน เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข สมดุล และเต็มไปด้วยปัญญาอย่างแท้จริง มรดกธรรมนี้เป็นของขวัญอันล้ำค่าที่เราสามารถเริ่มต้นใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการให้เกิดขึ้นจริง ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ